ฮัลโหล สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คนเนาะยามมื้อแลงกับบรรยากาศที่ไร่นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไร่จำลองเหมือนเดิมนะคะ คนนะพี่น้องลมพัดวอยวอยอยู่ วันนี้เลิกงานเร็วนะคะ ก็เลยพามาดูไร่ข้าวโพดนะคะ กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะออนค่ะคุณ ลมพัดบ่อยๆนะคะ มันกำลังเริ่มโตนะคะ คุณนะพี่น้องลมพัดบ่อยๆตอนนี้อยู่ไร่นะคะ ขึ้นหลายหลุมอยู่พี่น้องเป็นตาได้กินอยู่ ฝนตกห้ำมัน นะ บรรยากาศลมพัดไวๆ อยู่ไร่คุณพ่อนะคะวันนี้ เมื่อนี้ มาทัน บรรยากาศลมพัดวีวีบ่มีแดดเนาะเพราะว่า ตอนนี้เวลา เกือบห้าโมงครึ่งแล้วมั้ง ห้าโมงยี่สิบสองนาทีพี่น้อง เปียกเบิดเพราะว่าสองสามมื้อก่อนมานี่ฝนมันพายุมันเข้าเบิ่งพุ่นนะ อุดมสมบูรณ์ครับ จนว่า พ่อเราได้ขุดคลองน้ำออกเนาะเบิ่ง พุ่นนะ อยู่กับบรรยากาศบ้านๆคือเก่าพี่น้อง กล้วยก็ ต้องเอามาแซมใหม่เพราะว่า มันก็ตายหลายต้นอยู่เบิ่งพุ่นนะ แถบพุ่นที่ว่าตอนแรกตุทายให้เบิ่งมันมีกล้วย ทีนี้กล้วยมันล่ม ก็เลยเหลือแต่มุมพุ่นที่ว่าเหลือกล้วยอยู่ นอกนั้นก็ล่มหมดละเห็นบ่ แดดมันร้อนพี่น้องก็เลยแบบ มันบ่ค่อยติดนะ นี่ มันแห้ง เดี๋ยวต้องรอพ่อเอากล้วยลงมาแซมใหม่เพราะว่าเห็นบ่หลายต้นมันก็ตาย ตายน้ำแดดพี่น้องเพราะว่า มันบ่มีมันบ่ได้เป็นป่าคือจั่งบ้านนอกเขาอะเนาะ มันก็เลยเป็นแบบ มันอยู่ อากาศโล่งๆอะแดดมันร้อนโพดเนาะ ในเมืองก็เลยตาย ต้องหาวิธีปลูกใหม่ เพราะว่า ลองผิดลองถูกกัน คันกล้วยมันติดแล้วดินแถวนี้ก็สิดีอยู่พี่น้องเพราะว่า ดินมันเค็ม นี่ไหม แต่ว่าทางใต้มันเป็นดินเหนียวเด้ อันนี้คอกไก่คุณพ่อนะคะ ฝนตกใส่ซุ้มไก่เรา <laughs> เราก็เลยย้ายไก่หนี พุ่นนะพี่น้องบรรยากาศลมพัดวอยวอยอยู่